กูสุ่มก่อน20เป็นว่าเล่นเลยอ่ะกูบอกเลย
เจเข้ามาดิ
แป๊บนึงดิกำลังกดเข้าเกมอยู่
กูสุ่มกล่องเกาะ20ให้เหลือสัก500,000
เออสุ่มเกาะ20ไม่เหลือตั้ง500,000
ไอ้ตามันสุ่มแน่กูว่า
แน่นอนไอ้เหี้ย อยู่ L ตัวหนึ่ง
ตัวท้าย
ก็ตัวเดียวไอ้สัตว์ มันเปิดเด้งอ่ะ ไม่กด
เออกดเข้ามาเถอะ
เจรอเล่นด้วยกันเราต้องเล่นด้วยกัน
5 วินเอง
แต่กูกดมาแล้ว
มันอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะมันหลงแมปปะวะ มันอยู่ไหนวะเจขายมาดิ
มัน ฮะอยู่แดง
มันอยู่ไหน
อยู่หน้าเขียว
หน้าเขียวโอ้โห ไปไหนแล้วตอนนี้
ย่องอยู่ ย่อง โค้ง
เดินมาเดินแท่นปะ
ไม่เดินเดินขึ้นบน
อยู่ไหน
กูดักห้องลับอะ
ขึ้นบนไปแล้ว
เข้าบนไปแล้วใช่ปะ
เข้ามาแล้ว
อยู่ห้องลับปะ
ที่ไม่มีลุยวิตตองอยู่บนอยู่ เดินเข้าห้องลับ
ไม่ได้ สวย
ทีมแม่งโปรไอ้สัตว์
เออเฮียนั่งเหมือนรู้ไอ้เฮีย
เออ
<laughs> ที่ไหนได้เพื่อนบอกไอ้สัส
ไม่ถ้าไอ้เคมันหันหน้าไปอีกทางหนึ่งก่อนนะหันไปทางยาวก่อน
คุยแล้วฟันกูไม่ล่ะฟันกูไม่ล่ะคุยล่ะเออมาดิมาดิ
หันไปทางยาวก่อนมันจะไม่สนใจเท่าไหร่
ช่อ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 
มันเล่นซองด้วยไหนนั่นอะ
ว้าวหัวกระผาด
แน่ไอเจสัตว์
<laughs> บักบัก
เจ็บปะน่ะตัวเล่นซอง
มันไปไหนแล้วเพื่อนมึงอะเจ
อยู่โค้งคู่เลยอ่ะ อุ้ยเจ็บมากเจ็บมากเพื่อนมึงเจ็บมาก อุ้ยอุ้ยไอเจก็เจ็บไอเจก็เจ็บ อุ้ย เจยืนมอบอ่ะ
ป่ะยืนดูบนว่าบนมันจะ
ฮะ
กูยืนดูบน ว่าบนโดด
<laughs> ยังมึงแหงนอย่างนั้นเลยวะ
บนไม่ละมึงไอ้สัตว์
<laughs>
มึงแหงนมองงั้นเลยเหรอ
เอ้า
เออไอ้เหี้ย
แหงนมอง
กูก็นึกว่าไม่เปลี่ยนปืนก็ขากะกูคิดว่านะ
วิ่งยาว
เข้าสามแยกแล้วบอก
อุ้ยเหี้ยดีสามชาติไม่ละมึง
<laughs> สามแยกละ สามแยกละ
เจยิงแท่นไอ้สัส
วิ่งหนี กูวิ่งอ้อมกูวิ่งอ้อม
เพื่อนมึงอยู่ไหนเอาเนี่ย
กูวิ่งอ้อมกูช่วยเพื่อน อยู่สามแยกไง
กูเติมเลือดมา
อืม ขึ้นบนละเหมือนจะโดดแท่นนะ ไม่โดดอยู่ห้องลับ
เจ๊อย่า
แล้วก็โดดสามแยก
เข้าบี
อย่าวิ่งมาเจอกูอย่าวิ่งมาเจอกู
เฮ้ยระเบิดระเบิดเคโยนระเบิดไปบีดิ
ไม่มีไม่มี
กูอยู่สามแยกนะ
เพื่อนมึงอยู่ไหน
สวยมีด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  ไม่ได้ดิมีดมีดไม่ได้ถ้ามีดมันจะรู้ทันทีเว้ยว่าเราบอกกัน
เหี้ยเจ็บ
เหลือสัก50อ่ะ
เจ็บ อ้าว อ้าวยืนมองท้องฟ้าไม่เป็นเช่นเคย
เปิดมาโคไงตั้งดีเลยอยู่
<laughs> ตั้งรีเลย์โดนแบน
โอ้มุมไอเจแม่ง
เพื่อนอยู่ไหนเพื่อนอยู่ไหน
เออเพื่อนมึงอยู่ไหน
วี วี
นั่นไง
นานแน่
ไอสัตว์ <laughs> แทนหมดแทนหมด
<laughs> นานแน่
ดิลูซี่อ่ะอัคดิลูซี่ใช่ป่ะ
จ้ะ
ไอเจมันโคตรเหี้ย
เจ๊เพื่อน ไปไหนเพื่อนไปไหน
เพื่อนวิ่งบนเพื่อนวิ่งบนลงสามแยก
ไปอ้อมแน่เลย
สามแยกสามแยกอยู่สามแยก สามแยกขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว คิดแล้ว
อยู่บักใช่
อยู่ปะ
กูอยู่ยาวนะ
มึงออกสามแยกมายิงกูดิ <laughs> ออกสามแยกยิงกูดิ
เพื่อนมึงมา
อยู่แท่นอะ เพื่อนอยู่ปะ เหลือ53แดกเลือด
สองกล่องนั่นเนาะ
กล่องเดียว
อยู่ไหนเฮ้ย
มีกล่องกินไปแล้วอร่อยแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่สามแยก
ไอ้เหี้ยโคตรโกงโคตรเกรียน
โคตรโคตรเย็น
กูว่าแม่งเตะแน่เลยวะ
ก็ย้าย
ใครโกงไม่มี
ก็ให้ไอเจย้ายมาฝั่งนี้ดิ
บนมีปะ
โกง
กินเลือด
Blue team win.
โอ้ได้ลูกอม candy มาวะพวกมึงได้ปะ
ระเบิดเหรอ
ฮะ
อะไรลูกอม candy
เออระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิด candy อ่ะมีมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ไม่มันได้จากกิจกรรมไง
เหรอ
เล่นครบกี่นาทีกี่นาทีอ่ะ
เหรอเหลืออีก12 นาทีอะไม่รู้ได้เลย
ของกูเหลืออีก60 นาทีต้องเล่นใหม่อีก60 นาที
เอา
คุณหน้าหาห้อง
ออกแล้วว่ะมันหนีว่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยเฮ้ยห้อง เป็นไร ปิดซอง
เดี๋ยวมาแป๊บ
โอ้โหมันไม่มีห้องเลยเฮ้ยพอคนจะเยอะก็เยอะแบบเยอะเวอร์อะ เล่น deathmatch ปะเค อาวุธเปลี่ยนเป็นเซตตั้งต้นว่าอะไรหมดวะ
โป้งโป้งโป้ง
อะไรกูหมดวะอาวุธเปลี่ยนเซตตั้งต้น
เฮ้ยก๊อตเท่จังวะเฮีย เชนแมง
เฮ้ย อะไรหมดวะ เครื่องประดับก็มีนะ แล้วมันก็ถือ K2 ให้กู
เอสสี่
ไม่ SC หมดไปนานแล้วเว้ย ถ้า SC สายฟ้าหมดนานแล้วปืนพกก็ไม่ได้เปิดอะไรนะ มีดก็ครบนะระเบิดเหรอ ระเบิดไม่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่ไอเทมเหรอ
ช่างแม่งมึงเล่นไปเถอะเดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้หมด เฮ้ยคลิปเห็บหมาเอ็มสปีด100ว้าว ถือวิ่ง
ไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากเกิดปัญหา อ๋อ SC ใช้ไม่ได้ SC ใช้เล่นไม่ได้เนี่ย
ทำไม
มันบอกไม่สามารถใช้ได้เนื่องจากเกิดปัญหา network SC bug ไอ้เหี้ย
ไม่ เน็ตมึงกาก
กูลองถือปืนอื่นดิ เนี่ยปืนอื่นถือได้เว้ยแต่ SC เล่นไม่ได้ อ้าวไอ้เหี้ย SC bug กูเล่น SC ไม่ได้
เร็วดี
เล่น deathmatch ไหมเอาเก็บเวลาด้วย
กูแค่อยู่ในเกมแม่งก็กูก็ได้ของแล้วไอ้เฮีย30 นาทีอะ
เอาห้องนี้ป่ะเล่นป่ะ
โอ้ย โอ้ยครับ
มันโนซองป่ะวะ
กดเด้อไม่โนนี่ ชื่อห้องงานเข้าแล้วพี่น้องพ้องนี่ พี่น้อง
เอองานเข้าแล้วใช่
<laughs> ปิดซอง ไม่ต้องปิด อย่าปิด
อย่า
อย่า ปากหมามึงไงเหี้ย
อย่า นะอย่านะ
แม่งปากหมาจัด
I love you so
อย่าฟ้องสิแม่
มึงเล่นซองเหรอก่อน
เฮ้ยเฮียตัวผี เจอตัวผีแล้วกูหวั่นไหวเฮียกูรู้สึกกลัว คนโหดๆเขาใช้กันเฮีย เฮ้ยกูอยากเจอยูแฮปปี้พีบีว่ะเฮีย
จะไปขอลายเซ็นหน่อยสัส
ทางแฮปปี้พีบีแล้วไอ้ตากูยัง
เฮียแม่งได้หัวก็โดนปิดซองละ
เออไอ้เฮียกูว่าโดนปิดซองแน่เลยว่ะ
เอ้ยน่าหีจัง
อะไร <laughs> อ๋อนั่นเลิกไอ้เฮียกูไม่เล่นนะสัตว์ ปิดซองกูว่าไม่เล่น
น่าหีจัง
อะไรวะแม่งหวั่นอะดิ
อัปเดตใหม่งั้นเหรออะไรวะ อู้ปิดซองงั้นเหรอเฮียอะไร
น่าหีจัง
เห็นไอ้ตาถ้าเห็นไอ้ตาออนเกมคือแม่งทำคลิปเว้ย
อ๋อ
เออมันไม่ค่อยมาเล่นแบบธรรมดานะมันสงสัยมันกลัวเบื่อ
เออมาเข้ามา ยูกิจัง
มันชื่อน่าหีจัง
<laughs>
<laughs> มึงบอกอะไรเติมจังมาดูน่ารักหมด <laughs> น่าหีจัง
เอาไอ้สัตว์มันคือความจริง
น่าหี
แป๊บนึง
เจ๊กดดิเจ๊
จังเนี่ยนะ
เดี๋ยวมีคนโทรมา
รอดอกกด
เปิด
สวัสดีครับ กระเป๋าก็จอนเดอะก๊อปปี้ ก็ ปากกาเดอะก๊อป ครับเคลียร์ก่อนเลย
Okay, let's go.
โอ้ยโอ้ยนายหีจังไม่ยิงรัวๆเลยว่ะเค
แม่งโคตรเกรียนอะ
Double kill. Headshot.
เบื่อแม่งโดนเอาคืนว่ะเฮ้ย
วิ กูว่าอยู่เหมือนมีพลังงานบางอย่างวิ่งตามหลัง
Mass kill.
อะไรครับเนี่ย กลายเป็นห้องเล่นระเบิดกันแทนแล้ววะ
อือหือ
Triple kill.
เฮียน่าหีจังโคตรเอาอะ แต่ว่ากูเลยมันเป็นเหตุสุขีใส กูต้องทำจริงๆงั้น quest ฉันไม่ขึ้น ฉันขอโทษ ไอ้เฮียนี่แค้นกูดูทรง ไอโตเอเจ็บ
เฮ้ย กูได้ไอตัวที่กูสนใจแม่งหมด กูได้ตัวไอ NF85 มาแทน
คือ
กูไม่รู้ว่ามันอะไรนะ แต่มันคล้ายๆกันอะ เมาส์
มันน่าหีจังโคตรโหดอ่ะ
อ๋อ
เออ นั่นแหละ กูถึงเลือกที่จะอยู่ฝั่งนี้ไง มันรูปทรงคล้ายๆคล้ายๆเดิมเลย คล้ายๆเดิมที่กูสั่ง กูก็เลยเอาตัวนั้นไป กูเห็นคล้ายๆรุ่นเดียวกับไอ้ต้าเลยอะ
ไอ้ตามันใช้ลาเซอร์
คล้ายๆกันเลย เออ ไม่มันคล้ายๆเว้ย มันคล้ายๆ
ทรงมันคล้ายกัน
แต่ต้ามันเป็นลาเซอร์ไง
นี่
นั่นกูว่าแล้วโดดมายัดหน้ากู ที่นี่หัวร้อนนะโดนกูเหลาจริง
เจ๊ขอยาเจ๊ ด่วนๆเลย
เฮียทำไรอะเห็นนะ
ก็เหลามัน
อุ้ย
เจ๊ ยากูว่า
<laughs> ยังไม่ได้โยนเลย
เฮ้ยกู ลืมเปลี่ยนหัวกระสุนไว้เหี้ย
อุ้ย
ตายเพื่อน
ไอ้อ้วน
เปลี่ยนละ ชื่อแผ่นรองเมาส์ก็นับโบเหี้ย
สะบัดไปดิไอ้สัตว์
เสือกได้เมาส์นับโบมาอีกเออดี
ต้องใช้เป็นเซตมันจะได้เพิ่มแบบเพิ่มความโหด
แต่คีย์บอร์ดกูเป็นไอ้อันนี้นะ
สกอร์เปียน
อะไรวะ ลืมชื่อรุ่นคีย์บอร์ดตัวเองวะแม่ง มันชื่อรุ่นอะไรวะ
สกอร์เปียนสกอร์เปียน แมงป่อง
มาลาโวเออชื่อคีย์บอร์ดกู
โอ้บ้านขึ้นไอ้เหี้ย
มาลาโว
<laughs>
หัวไอ้อ้วน
ไม่แดกกูหรอกครับ
ระเบิดกูไอ้เจเอ้ยเจด้านล่างตัวหนึ่งเจ ไอ้อ้วนขึ้นอ้วนจะขึ้นบ้าน
ไอ้อ้วนเจ็บไอ้อ้วนเจ็บ
ถ้าวนหัวหน่อยเฮีย โอ้ยอยู่ซ้ายล่าง ไอ้เฮียวิ่งอย่างกับโปรมอง ไม่ได้โปไม่ได้เปิดโปรมอง เปิดแค่ล็อกหัว
เจเลือดขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อย ถึงป่าวะไอ้สัสเอ้ยถึงนี่ว่ะ
กูใส่ระเบิดไกลมา ไม่ถึงก็เฮียแล้ว เยส
เฮ้ยด้านล่างด้านล่างเจ สองเที่ยอะไรกูเล่นระยะไกลวะ
อุ้ย